ผมพลทหารศิวกรเตชะ สังกัดกองร้อยเครื่องยิงหนักกรมทหารราบที่สี่ครับ ทำไมถึงอยากมาเป็นทหาร อยากสัมผัสชีวิตทหารครับ ความเป็นอยู่ในแบบที่ทหารเขาทำกันครับ ก็เลยสมัครมาเป็นทหารกองประจำการครับ พอเข้ามาอยู่ในรั้วทหาร แรก ๆ ก็รู้สึกกลัวๆครับกลัวว่าจะทำแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้ครับ ไม่แข็งแรงเหมือนคนอื่นครับ แต่พอได้ฝึกไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นครับ สามารถทำแบบคนอื่นได้ครับ ก่อนที่จะเข้ามาเป็นทหารกองประจำการครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรครับ อยู่บ้านนอนเฉยๆครับ กินเที่ยวครับ ทำแบบนี้ประจำครับ ดื้อไม่เชื่อฟังพ่อแม่ครับ ไม่เคยออกกำลังกายครับ แต่พอได้มาเข้ามาเป็นทหาร ต้องอยู่ในกฎระเบียบครับ มีรับฟังคำสั่งต่างๆ ครับ ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงครับ พร้อมปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายตลอดเวลาครับ อย่างแรกเลยนะครับ ได้มีเงินเดือนครับ มีเงินเป็นของตัวเองครับ ไม่ต้องขอพ่อแม่ครับ และได้ส่งส่วนหนึ่งให้พ่อแม่ครับ ให้ทางครอบครัวได้ใช้ครับ อีกส่วนหนึ่งได้มีตังค์เก็บเป็นของตัวเองครับ รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นด้วยครับ จากเมื่อก่อนวิดพื้นลุกนั่งทำไม่ได้เลยครับ แต่ตอนนี้ ห้าสิบครั้งสบายครับ ความภูมิใจอีกอย่างนะครับ คือการได้ออกไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนครับ ในเรื่องต่างๆ เช่นน้ำท่วม ภัยแล้ง การซ่อมแซมบ้านเรือนของประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากภัยธรรมชาติครับ ความคาดหวังหลังจากมารับราชการทหารครับ ปัจจุบันผมมีวุฒิการศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น พอได้เข้ามารับราชการเป็นทหารกองประจำการกองทัพบก ได้ส่งเสริมให้ศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายครับ ซึ่งจะจบการศึกษาในเดือนมีนาคมปีหน้าครับ แล้วจะสมัครสอบนักเรียนนายสิบทหารบก และอยากกลับมารับราชการที่หน่วยเดิมแห่งนี้ครับ